หยุดกินยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาหวัดเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง คือคำว่ายาฆ่าเชื้อ หมายความว่ายาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะ ที่กินแก้รักษาหนองอ่ะอย่างเช่นแบบไทอนซิลอักเสบคอเป็นหนองอย่างเงี้ยแต่หวัดเจ้าเป็นโรคเจ็บคอหวัดนี่ลักษณะอาการคือเจ็บคอทั่วๆบ่ได้เจ็บเป็นหนองอ้าปากก็บ่มีหนอง ไม่ได้เจ็บซ้ายหรือเจ็บขวาไข้ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นไวรัสมันคนละโตจะไปกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่จริง ๆ ติดเชื้อไวรัสคำถามคือกินไปทำไมเปลืองตังเปลืองตับ เปลืองไต แถมเจ้าจะได้รับยาฆ่าเชื้อไม่จำเป็นแล้วเจ้าจะดื้อยาในอนาคตด้วย ขอฝากบอกพี่บอกน้องบอกประชาชนสาวาเป็นหวัดไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อ การรักษาก็รักษาตามอาการ ภูมิคุ้มกันที่ดีจะทำให้หวัดหายไว ไปนอนแล้วก็กินยาหวัด ยาแก้ไข้แก้ไอแก้ภูมิแพ้อะไรก็ว่าไปสองสามมือมือเดียวก็เศร้าแล้ว ในคนที่ร่างกายแข็งแรงโดยที่บ่กินยาฆ่าเชื้อเด้อฝากเด้อค่ะ ยกเว้นเจ้ามีข้อบ่งชี้หมอสั่งตามนั่นก็คือตามนั่นโอเคนะไผเป็นหวัดพิมพ์หวัดลงมาเลยกำลังระบาด